ถ้าวันหนึ่งคุณพบว่าแม่ยายเก่าของคุณกำลังนั่งขอทานอยู่ในตลาดเก่าๆแล้วคุณเผลอตามเธอกลับบ้านแต่สิ่งที่รออยู่ข้างในกลับกลายเป็นความลับที่ทำให้คุณแทบล้มทั้งยืนคุณจะกล้าฟังเรื่องนี้จนจบหรือไม่ มหาเศรษฐีเดินผ่านตลาดเก่าในบ่ายวันหนึ่ง อากาศอบอ้าวกลิ่นคาวปลากและคลุ้งปนกับกลิ่นเหงื่อผู้คน เสียงแม่ค้าโวยวายเรียกลูกค้าดังแข่งกันทั่วบริเวณ สายตาของเขาสะดุดเข้ากับหญิงชรานั่งข้างถังขยะ ผมเผ้ายุ่งเหยิงเสื้อผ้าขาดุ่งริ่งมือสั่นเท้ายื่นถ้วยเก่าออกมา ขอเศษเงินจากคนที่เดินผ่านไปมา หัวใจของมหาเศรษฐีแทบหยุดเต้น ใบหน้านั้นเขารู้จักดี นั่นคือแม่ยายเก่าของเขา หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยยืนหยิ่งผยองในคฤหาสน์หลังใหญ่ แต่ตอนนี้กลับนั่งขอทานในมุมสกปรกของตลาด แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอับอาย เขายืนตัวแข็งอยู่ครู่หนึ่ง ความรู้สึกทั้งสงสารทั้งแค้นทั้งสับสนปะทะกันในอก จนแทบหายใจไม่ทั่วท้อง แทนที่จะเข้าไปทัก เขาเลือกแอบเดินตามจากระยะห่าง คอยมองทุกก้าวที่หญิงชราลุกขึ้นเดินออกจากตลาด ร่างของแม่ยายเก่าเดินช้าๆ ลากถุงผ้าขาดๆที่เต็มไปด้วยขวดพลาสติกเก่า ฝ่าเส้นทางซอยแคบอับชื้นที่คนไม่ค่อยใช้ มหาเศรษฐีขมวดคิ้ว หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่ก้าวตาม กลิ่นเหม็นอับของซอยปะทะเข้ามาแรงจนต้องกลั้นหายใจ หญิงชราหยุดอยู่หน้าบ้านไม้เก่าทรุดโทรม แสงไฟสลัวลอดออกมาจากข้างใน เสียงไอแห้งๆดังลอดออกมาเป็นระยะ เขาค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ มือกำแน่นด้วยความกังวล สายตาจับจ้องไปที่ประตูไม้ผุๆที่แง้มอยู่ ทันทีที่หญิงชราเปิดประตู มหาเศรษฐีเหลือบเห็นเงาร่างคนจำนวนหนึ่งขยับอยู่ด้านใน เสียงกระซิบกระซาบแปลกประหลาดดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ ความเย็นวาบแล่นไปทั่วแผ่นหลังของเขา เหงื่อผุดเต็มหน้าผากแม้อากาศเริ่มเย็นลง และในวินาทีนั้นเองเขาเห็นบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ในบ้านหลังนั้น เงาที่ขยับอยู่ในบ้านเริ่มชัดเจนขึ้น ไม่ใช่เพียงคนธรรมดา แต่เป็นร่างซูบผอมดวงตาลึกโบ ผิวหนังซีดขาวเหมือนไม่เคยต้องแสงแดด มหาเศรษฐีขยับเข้าใกล้ประตู เสียงลมหายใจของเขาแข่งกับเสียงหัวใจที่เต้นแรง กลิ่นเหม็นอับผสมกลิ่นเน่าลอยออกมาแรงขึ้นเรื่อยๆ หญิงชราวางถุงขวดเก่าลงบนพื้น แล้วก้มหัวให้เงาเหล่านั้นราวกับเคารพ มือของเธอสั่นเล็กน้อยก่อนจะหยิบขนมปังแข็งๆที่เหลือจากตลาด แบ่งออกมาใส่มือร่างซูบผอมที่เบียดเสียดเข้ามาหา เสียงกัดขนมปังดังกรอบแกรบ แต่ไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงเสียงเคี้ยวที่ดังสะท้อนในบ้านไม้เงียบงัน มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนเลือดในกายไหลย้อนกลับ ร่างกายชาไปทั้งตัว สิ่งที่เขาเห็นตรงหน้านั้น ไม่ใช่ครอบครัวที่ยังมีชีวิต เงาเหล่านั้นคือคนที่เขาเคยรู้จักเมื่อหลายปีก่อน ใบหน้าซีดเซียวเหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกมานาน และในบรรดาเงานั้น เขามองเห็นใบหน้าหนึ่งที่ทำให้ลมหายใจติดขัด เป็นภรรยาเก่าของเขาเอง นั่งอยู่มุมห้องมองตรงมาที่เขาผ่านช่องประตูแคบ แววตานิ่งสนิทแต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบาย มหาเศรษฐีถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ความจริงที่ค่อยๆปรากฏตรงหน้าทำให้เขาแทบล้มลงกับพื้น หญิงชราหันขวับมาที่ประตู ราวกับรู้ว่ามีคนแอบมองอยู่ และเสียงแหบพร่าของเธอดังขึ้นเบาๆว่า แกตามมาทำไม เสียงแหบพร่าของหญิงชราก้องสะท้อนออกมา ดวงตาที่หม่นมัวเต็มไปด้วยน้ำตาและความโกรธ ร่างของเธอสั่นสะท้านแต่เสียงนั้นกลับหนักแน่นเหมือนมีบางสิ่งกดทับอยู่ข้างใน มหาเศรษฐีถอยหลังอีกก้าว เหงื่อไหลชุ่มเต็มแผ่นหลังจนเสื้อเชิ้ตติดแนบกับผิว เขาพยายามพูดแต่ริมฝีปากกลับแข็งค้าง เสียงที่เปล่งออกมากลายเป็นเพียงลมหายใจสั่นเครือ หญิงชราก้าวออกมาจากประตู แสงไฟสลัวด้านหลังส่องให้เห็นร่างเงาซูบผอมที่ยังนั่งนิ่งในบ้าน พวกเขามองตามมาด้วยสายตาว่างเปล่า ไม่มีแววชีวิตเหมือนคนทั่วไป ทุกอย่างที่แกเคยทิ้งไว้ เธอพูดเสียงต่ำ ฉันเก็บเอาไว้ทั้งชีวิตทั้งความเจ็บปวดทั้งคนที่แกไม่เคยเหลียวมอง มหาเศรษฐีส่ายหน้าแรง ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาไม่หยุด วันนั้นที่เขาเลือกทิ้งครอบครัว วันนั้นที่เขาหันหลังให้กับภรรยาเก่าและคนที่เคยรัก ตอนนี้ภรรยาเก่านั่งอยู่ตรงมุมห้องนั้นจริงๆ ผมยาวสยายผิวซีดจนเห็นเส้นเลือดชัด ดวงตาคู่นั้นจ้องตรงมาโดยไม่กระพริบ ไม่มีแววโกรธไม่มีแววรัก มีเพียงความเงียบงันที่หนักอึ้งเกินจะรับไหว เธอยังอยู่เหรอ เสียงของเขาสั่นพร่า คำถามนั้นหลุดออกมาจากส่วนลึกในหัวใจ ทั้งหวังทั้งกลัวทั้งไม่อยากเชื่อ หญิงชราหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่เหมือนเสียงของคนแก่ แต่มันเต็มไปด้วยความเหน็บหนาวจนมหาเศรษฐีขนลุกไปทั้งร่าง อยู่สิ เธอตอบ อยู่เพราะต้องอยู่เพื่อให้แกเห็นกับตา มหาเศรษฐีหายใจติดขัด ภาพตรงหน้าทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกกำลังบีบเข้ามา กลิ่นเหม็นอับของบ้านเก่ากับกลิ่นเน่าที่ลอยออกมาแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเขาแทบอาเจียน หญิงชราก้าวถอยกลับเข้าไปในบ้าน ประตูไม้ผุๆส่งเสียงเอียดอาด แต่เธอไม่ได้ปิดมันสนิท ปล่อยให้ช่องแคบเปิดไว้เหมือนเจตนาให้เขาเห็นต่อ ในห้องนั้นร่างผอมซีดหลายร่างเริ่มลุกขึ้น เสียงขยับขาของพวกเขาคลืดคลาดกับพื้นไม้ แต่ละก้าวช้าๆหนักๆ เหมือนพยายามจะออกมาหาเขา มหาเศรษฐีตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมันกอก เขารู้ว่าความลับในบ้านหลังนี้กำลังจะเปิดเผย และมันเป็นความจริงที่เขาไม่พร้อมจะเผชิญหน้าเลยแม้แต่น้อย มหาเศรษฐียืนตัวแข็งราวกับรากไม้ฝังลึกลงพื้น สายตายังจ้องไปในเงามืดของบ้านไม้เก่า เงาร่างซีดเผือกเหล่านั้นเริ่มขยับชัดเจนขึ้นทีละน้อย เสียงฝีเท้าที่แผ่วเบาแต่หนักหน่วงสะท้อนก้องอยู่ในความเงียบ เขารู้สึกเหมือนอากาศรอบกายหนาวเย็นลงทุกขณะ ทั้งที่เหงื่อยังชุ่มบนหน้าผากและแผ่นหลัง ความรู้สึกสับสนถาโถมเข้ามาจนแทบยืนไม่ไหว กลิ่นเหม็นอับที่โชยออกมาผสมกลิ่นเน่าจนคลุ้งเข้าจมูก ทำให้ลมหายใจแต่ละครั้งเต็มไปด้วยความทรมาน ร่างหนึ่งเดินออกมาชัดเจนที่สุด หญิงสาวผมยาวดวงตากลมโตแต่ไร้ประกาย ใบหน้าซูบซีดจนดูเหมือนรูปปั้นไร้ชีวิต มหาเศรษฐีแทบทรุดลงเมื่อจำได้ว่าเธอคือภรรยาเก่า คนที่เขาเคยทอดทิ้งอย่างเลือดเย็น ดวงตาของเธอจ้องมาที่เขา ไม่ใช่ด้วยความรักไม่ใช่ด้วยความเกลียด แต่เป็นสายตาว่างเปล่าที่เย็นเยือกจนหัวใจแทบหยุดเต้น ริมฝีปากซีดขาวค่อยๆขยับ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มหาเศรษฐีเผลออ้าปาก เสียงที่ออกมาสั่นจนแทบฟังไม่ได้ความ เธอยังอยู่จริงๆใช่ไหม หญิงชราหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นแตกพร่าและสั่นสะท้อนในอากาศ เหมือนมีใครอีกหลายคนหัวเราะซ้อนอยู่ข้างใน ทำเอามหาเศรษฐีขนลุกไปทั้งร่าง อยู่จริง เธอพูดด้วยเสียงต่ำ อยู่กับสิ่งที่แกทิ้งไว้อยู่กับความผิดที่แกไม่เคยชดใช้ ร่างซูบผอมที่เหลือเริ่มเดินตามออกมา แต่ละก้าวช้าและลากยาวเหมือนขาของพวกเขาไม่มีแรง เสียงครืดคราดของไม้ใต้ฝ่าเท้าดังลั่น ทุกครั้งที่พวกเขาเคลื่อนตัวความกดดันในอากาศก็ยิ่งทวีคูณ มหาเศรษฐีหันไปมองซอยด้านหลัง เมื่อสนิทไม่มีผู้คนไม่มีแสงไฟ ทางหนีถูกความว่างเปล่ากลืนกินจนหมดสิ้น เขาหันกลับมา เงาร่างเหล่านั้นขยับใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ภรรยาเก่ายังคงจ้องเขาไม่วางตา ใบหน้าซีดเผือกของเธออยู่ห่างจากเขาไม่กี่ก้าว เสียงหัวใจของเขาเต้นทีจนเจ็บหน้าอก เขาพยายามถอยหลัง แต่ขายังคงแข็งราวกับไม่ใช่ของตัวเอง ในวินาทีนั้นเอง หญิงชราก้าวออกมายืนตรงหน้าประตู เธอยกมือขึ้นชี้ตรงมาที่มหาเศรษฐี สายตาคมกริบวาบขึ้นท่ามกลางความมืด นี่คือสิ่งที่แกเลือกทิ้งไว้ เธอกล่าวด้วยเสียงเย็นชา วันนี้แกต้องเห็นให้หมดว่าเลือดเนื้อที่เคยเป็นครอบครัวของแกกลายเป็นอะไรไปแล้ว เสียงในบ้านดังขึ้นพร้อมกัน เสียงเคี้ยวเสียงหายใจหนักๆ เสียงเหมือนเล็บขูดไปตามไม้ผุพัง ดังประสานกันเป็นเสียงสยองขวัญที่ทำให้มหาเศรษฐีแทบเสียสติ เขาอ้าปากจะร้องแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ภาพตรงหน้ากำลังเปิดเผยความลับบางอย่าง ความลับที่เขาไม่เคยคิดว่าจะต้องเห็นด้วยตาของตัวเอง ดวงตาของมหาเศรษฐีเบิกกว้าง เขาไม่รู้ว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ในโลกจริงหรือความฝัน เสียงหัวใจเต้นโครมครามดังในหูจนแทบไม่เหลือเสียงอื่น แต่ภาพที่อยู่ตรงหน้ากลับคมชัดยิ่งกว่าความจริงใดๆ ร่างซีดเผือกเหล่านั้นก้าวเข้ามาใกล้ทีละน้อย ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือดคล้ำไหลเวียน แสงไฟสลัวสะท้อนบนดวงตาที่ว่างเปล่า เหมือนบ่อน้ำลึกที่ไม่เคยมีแสงส่องถึง ภรรยาเก่านั่งนิ่งอยู่ตรงมุมห้อง เธอยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วเรียวยาวสั่นเล็กน้อย เธอไม่ได้พูดแต่ดวงตาที่จ้องตรงมาเหมือนกรีดลึกเข้าไปในหัวใจของเขา มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่ห้วงมืด ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นทีละภาพ คืนที่เขาเดินออกจากบ้าน เสียงร้องไห้ของเธอ สายตาที่วิงวอนให้เขาไม่ทิ้งไป และเสียงประตูปิดดังสนั่นที่ปิดทุกอย่างทิ้งไว้ข้างหลัง นี่คือผลของการเลือกของแก เสียงของแม่ยายเก่าดังสะท้อน ชัดเจนจนหัวใจเขาแทบแตกสลาย ทุกหยดน้ำตาทุกความหิวทุกความเจ็บปวดถูกขังอยู่ในบ้านนี้ มหาเศรษฐีก้าวถอยหลังอย่างไม่รู้ตัว เท้าเหยียบโดนก้อนหินจนลื่นเกือบล้ม แต่เขายังจ้องเข้าไปในบ้าน เงาร่างซูบผอมเหล่านั้นค่อยๆยืนเรียงแถว ราวกับเตรียมจะก้าวออกมาพร้อมกัน เสียงเล็บขูดไม้ดังขึ้นยาวนาน เหมือนเสียงกรีดร้องในความเงียบ กลิ่นเหม็นเน่าแรงขึ้นจนท้องไส้ปั่นป่วน เขายกมือขึ้นปิดจมูกแต่ก็ยังรู้สึกเหมือนกลิ่นนั้นแทรกเข้ามาในเลือด ทันใดนั้นภรรยาเก่าเอนตัวมาข้างหน้า ริมฝีปากซีดขาวค่อยๆขยับ เสียงเบาราวกับกระซิบลอดออกมา ทำไมทิ้งเรา คำพูดนั้นเหมือนมีดแหลมทิ่มแทงกลางอก มหาเศรษฐีตัวสั่นหัวใจบีบรัดจนแทบหยุดเต้น เขาอยากจะร้องขอโทษแต่เสียงกลับหายไป เหลือเพียงความเงียบอัดแน่นในลำคอ แม่ยายเก่าก้าวออกจากประตูเต็มตัว ใบหน้าซูบตอบร่องรอยน้ำตาเกาะตามรอยเหี่ยวย่น เธอจ้องเขาอย่างไม่ละสายตา แล้วเอ่ยช้าๆด้วยน้ำเสียงก้องสะท้อน คืนนี้แกจะไม่มีวันหนีจากความจริงนี้ได้อีกต่อไป เงาร่างซีดเผือกในบ้านเริ่มขยับพร้อมกัน ทุกสายตาหันมาที่มหาเศรษฐี เสียงฝีเท้าลากคลืดคราดดังก้องไปทั่วบ้านไม้ และเขารู้แล้วว่าความลับที่ถูกปิดตายมานานกำลังเปิดออกจนหมดสิ้น มหาเศรษฐียืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ลมหายใจติดขัดจนหน้าอกเจ็บร้าว เขาอยากวิ่งหนีแต่ขากลับหนักเหมือนถูกฝังลงในดิน ร่างซีดเผือกพากันก้าวออกมาทีละคน เสียงข้อต่อกระดูกขยับดังกรอบแกรบ ดวงตากลวงลึกที่ว่างเปล่าจ้องมาที่เขาพร้อมกัน ความว่างเปล่านั้นกลับหนักอึ้งยิ่งกว่าความโกรธแค้นใดๆ ภรรยาเก่าเริ่มขยับตัว เธอลุกขึ้นช้าๆจากมุมห้อง ผมยาวสยายปกหน้าครึ่งหนึ่ง เธอไม่กระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียว เพียงจ้องตรงมาที่เขาราวกับเวลาหยุดนิ่ง มหาเศรษฐีอยากจะตะโกนบอกว่าเสียใจ อยากจะยื่นมือออกไปขอโทษ แต่ทุกอย่างที่เคยคิดว่ามีคำพูดมากพอ กลับกลายเป็นเสียงสะอื้นติดคอที่เปล่งออกมาไม่ได้ แม่ยายเก่าค่อยๆยกมือขึ้น ชี้ตรงไปที่เขา เสียงพร่าที่เต็มไปด้วยแรงอาฆาตดังออกมาอีกครั้ง ความผิดของแกไม่มีทางลบล้าง เสียงฝีเท้าในบ้านดังหนักขึ้น เหมือนพื้นไม้กำลังจะหักพังลงจากน้ำหนักของร่างทั้งหมด แต่ไม่มีใครล้มไม่มีใครสะดุด พวกเขายังคงก้าวมาช้าๆอย่างมั่นคงและสม่ำเสมอ มหาเศรษฐีถอยหลังชนกำแพงซอยแคบ ความมืดปกคลุมรอบตัว แสงเดียวที่มีคือไฟสลัวจากบ้านเก่า ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะกลืนกินทุกอย่าง ฉันเลี้ยงดูพวกเขาแทนแก แม่ยายเอ่ยเสียงขมขื่น ฉันเก็บศพที่ไร้ค่าในสายตาของแก ให้อยู่อย่างที่พวกเขาอยากอยู่ ไม่ใช่เพราะรักแต่เพราะไม่มีใครเหลียวแล คำพูดนั้นทำเอามหาเศรษฐีขาอ่อน เขาทรุดลงนั่งกับพื้นหัวเข่ากระแทกหินจนเจ็บ แต่ความเจ็บกายกลับเล็กน้อยเมื่อเทียบกับความจริงที่ได้ยิน ภรรยาเก่าก้าวออกมาถึงธรณีประตู เธอหยุดยืนตรงนั้น เงาร่างซูบผอมอีกหลายคนยืนเรียงหลังเธอ ดวงตาทั้งหมดมองตรงมาที่มหาเศรษฐี และแล้วเธอก็เอ่ยประโยคที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ เราไม่เคยจากไปไหน เราอยู่ตรงนี้มาตลอด รอวันที่แกจะกลับมาเจอ เสียงลมพัดแรงผ่านซอยแคบ กลิ่นเน่าเหม็นปะทะเข้ามาเหมือนทะลุทะลวงปอด มหาเศรษฐีสั่นสะท้านทั้งร่าง และในห้วงวินาทีนั้นเขาเริ่มเห็นร่างเหล่านั้นเคลื่อนใกล้เข้ามา จนเงามืดของพวกเขาเริ่มกลืนร่างของเขาทีละน้อย เงามืดคลืบคลานเข้ามาเหมือนน้ำทะเลหนุนสูง มันกลืนกินกำแพงบ้านไม้ที่ผุพัง กลืนกินพื้นซอยที่เต็มไปด้วยเศษขยะ และกำลังจะกลืนกินมหาเศรษฐีทั้งเป็น เขาพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายกลับไร้เรี่ยวแรง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บแปลบ สายตาพร่ามัวเหมือนถูกควันหนาทึบปกคลุม แต่ภาพของภรรยาเก่ากลับยังชัดเจนราวกับถูกส่องไฟตรงมา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยเงาลึกดำมืด แต่ในเงานั้นมีบางสิ่งที่ยังคงเป็นประกาย เป็นประกายที่เขาจำได้แม่น ประกายเดียวกันกับวันที่เธอเคยมองเขาด้วยความรัก ความทรงจำเก่าๆถาโถมเข้ามา คืนที่เธอยืนรอเขากลับบ้าน รอยยิ้มที่เธอพยายามฝืนท่ามกลางน้ำตา และวันที่เขาเลือกหันหลังเดินออกไปโดยไม่หันกลับมามอง มหาเศรษฐีสะอื้นเสียงแหบพร่าหลุดออกมา ฉันผิด ฉันผิดเอง น้ำตาไหลลงมาจนเปื้อนแก้มและริมฝีปาก แต่ไม่มีใครตอบไม่มีใครขยับถอยหลัง เงาร่างซีดเผือดทั้งหลายเริ่มก้าวมาพร้อมกัน เสียงฝีเท้าคลืดคราดดังก้องเหมือนคลื่นกระแทกฝั่ง พื้นไม้ใต้เท้าพวกเขาสั่นสะเทือนจนฝุ่นปลิวว่อน ราวกับบ้านหลังนี้หายใจพร้อมกันกับร่างเหล่านั้น แม่ยายเก่ามองเขาด้วยสายตาคมกริบ เต็มไปด้วยทั้งความชิงชังและความเจ็บปวด ความเสียใจของแกไม่มีค่า เพราะมันสายเกินไปแล้ว ทันใดนั้นภรรยาเก่าเงยหน้าขึ้น ริมฝีปากซีดขาวเผยอออก ครั้งนี้เสียงดังชัดเจนกว่าทุกครั้ง เป็นเสียงแห้งแตกเหมือนลมพัดผ่านโพรงไม้ กลับมาหาเราอยู่กับเราตลอดไป มหาเศรษฐีตะโกนออกมาเต็มเสียง เสียงก้องสะท้อนกลับจากกำแพงซอย แต่ไม่มีใครได้ยิน เพราะเสียงนั้นถูกกลืนหายไปในเสียงฝีเท้า และเสียงเล็บที่ขูดขีดไม้ดังประสานกัน เงาทั้งหมดกระโจนเข้ามาพร้อมกัน ความมืดหนาแน่นโอบล้อมจนเขาแทบหายใจไม่ออก กลิ่นเน่าเหม็นเข้มข้นทะลุทะลวงเข้ามาในทุกอณูร่างกายทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกกลืนเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนั้น ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่เงาจะปิดทับสายตา มหาเศรษฐีเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าภรรยาเก่า รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยทั้งความรักและความอาฆาต และเขาก็เข้าใจในที่สุดว่า สิ่งที่เฝ้ารอเขามาตลอด ไม่ใช่การให้อภัยแต่เป็นการพากลับไปสู่ความมืดนั้นด้วยกัน ร่างของมหาเศรษฐีถูกโอบรัดด้วยความมืดหนาแน่น เหมือนพันธนาการที่ไม่มีทางดิ้นหลุด ทุกสัมผัสรอบกายเย็นเยียบและเหนียวหนืด ราวกับมีมือมากมายนับไม่ถ้วนเกาะกุมทั่วร่าง เสียงหายใจแหบพร่าดังรอบทิศ แทรกเข้ามาในโสตประสาทจนแทบระเบิด แต่ละเสียงดังใกล้จนเหมือนอยู่ชิดข้างหู อยู่กับเรา อยู่กับเรา มหาเศรษฐีพยายามร้องออกมาอีกครั้ง แต่เสียงกลับกลายเป็นเพียงกระแสลมสั้นๆ เขาถูกกดรัดด้วยแรงที่มองไม่เห็น เขาตะเกียกตะกายสุดแรงแต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมลึก สายตาพร่ามัวเต็มไปด้วยเงามืด แต่ใบหน้าภรรยาเก่ายังคงชัดเจน เธอก้าวช้าๆเข้ามาหา ผมยาวสยายสะบัดไหวเหมือนเคลื่อนไหวเองได้ ริมฝีปากยกขึ้นเป็นรอยยิ้มแปลกประหลาด เธอยื่นมือซีดขาวออกมา ปลายนิ้วเรียวยาวสัมผัสแก้มของเขา สัมผัสนั้นเย็นเฉียบยิ่งกว่าน้ำแข็ง แต่กลับทำให้เขาสะท้านด้วยความโหยหา เพราะมันคือสัมผัสเดียวกันกับที่เขาเคยรู้สึกในคืนแต่งงานเมื่อหลายปีก่อน ดวงตาของเธอทอแสงประหลาด ไม่ใช่แสงแห่งชีวิตแต่เป็นประกายจากความว่างเปล่า แกจะไม่มีวันทิ้งเราได้อีก เสียงของเธอดังสะท้อนอยู่ในหัวไม่ใช่แค่ในหู ร่างซีดเผือกอื่นๆเข้ามาใกล้ มือผอมแห้งนับสิบยื่นเข้ามา จับแขนจับไหล่จับขา เล็บแหลมยาวขูดลงบนผิวจนเลือดซึมออกมา กลิ่นคาวผสมกลิ่นเน่าโชยแรงจนคลื่นไส้พุ่งขึ้นมาในลำคอ แม่ยายเก่ายืนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด เธอเงยหน้ามองฟ้าเหมือนไม่สนใจสิ่งใด แล้วพูดขึ้นเสียงดัง คืนวันนี้เลือดของแกจะหลอมรวมกับเลือดของพวกเขา มหาเศรษฐีส่ายหัวแรงน้ำตาไหลพราก เขาพยายามตะโกนคำขอโทษอีกครั้ง แต่เสียงทั้งหมดถูกกลืนไปในความมืด ร่างของเขาถูกดึงเข้าด้านในบ้าน เหมือนหล่นลงไปในหลุมลึกที่ไร้ก้น ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือบ้านไม้เก่าทรุดโทรม แต่คราวนี้กลับเต็มไปด้วยดวงตานับไม่ถ้วน ดวงตาที่โผล่จากความมืดในทุกซอกมุม ทั้งหมดกำลังจ้องตรงมาที่เขาเพียงคนเดียว จากนั้นความมืดก็ปิดทับสายตา และมหาเศรษฐีรู้สึกได้เพียงความเย็นเฉียบ เหมือนกำลังจะถูกกลืนหายไปตลอดกาล มหาเศรษฐีตกสู่ความมืดลึก ไม่มีเสียงไม่มีแสง มีเพียงความหนาวเย็นกัดกินกระดูก และความอ้างว้างที่โถมเข้ามาเหมือนทะเลคลื่นแรง แต่แล้วเขาก็เริ่มได้ยินเสียง เสียงกระซิบแผ่วบางหลายสิบหลายร้อย ดังประสานรอบตัวในทิศทางที่หาคำอธิบายไม่ได้ แกเป็นของเราแล้ว อยู่ที่นี่ตลอดไป มือเย็นเฉียบยังเกาะแน่นรอบร่าง เขาไม่รู้ว่านั่นคือมือของใครหรือของสิ่งใด แต่ทุกสัมผัสหนักหน่วงจนรู้สึกเหมือนถูกบดขยี้ ผิวหนังแตกปริด้วยเล็บแหลมคม เลือดไหลซึมแต่กลับไม่หยดลงพื้น เพราะพื้นใต้เข่าไม่มีอีกแล้ว เขารู้สึกเหมือนลอยอยู่ในอากาศ แต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนถูกฝังลึกลงใต้ดิน หูอื้อด้วยเสียงกรีดร้องที่ไม่ใช่เสียงของเขา เสียงเหล่านั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอาฆาต บางเสียงเขาจำได้ เป็นเสียงภรรยาเก่าที่เคยร้องไห้ในคืนที่ถูกทอดทิ้ง ทันใดนั้นเขาเห็นแสงริบหรี่ แสงนั้นอยู่ไกลแต่ก็ชัดเจนเกินกว่าจะเพิกเฉย เขาเอื้อมมือออกไป หวังจะคว้าเพื่อดึงตัวเองออกจากความมืด แต่กลับเห็นใบหน้าภรรยาเก่าปรากฏขึ้นในแสงนั้น ใบหน้าเรียบเฉยซีดเซียว แววตาไร้ชีวิตแต่เต็มไปด้วยแรงดึงดูด เธอกวักมือเรียกช้าๆ เหมือนกำลังชวนเขาเดินเข้ามาใกล้ มาอยู่กับเรา เสียงนั้นดังก้องในหัว ที่นี่ไม่มีการทรยศไม่มีการทิ้งกัน มหาเศรษฐีสถานทั้งร่าง หัวใจเต้นถี่จนแทบระเบิด เขาส่ายหัวแรงๆน้ำตาไหลพราก ไม่ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ทันใดนั้นแม่ยายเก่าก็โผล่จากด้านหลัง ใบหน้าซูบตอบเต็มไปด้วยรอยย่น แต่ดวงตาคมเหมือนเหล็ก สายเกินไปแล้ว เธอพูดเสียงแหบพร่า แกเลือกเส้นทางนี้ตั้งแต่วันที่หันหลังให้พวกเขา เสียงกรีดร้องรอบตัวดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังจนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน เงาร่างมากมายกรูกันเข้ามา แขนผอมแห้งยื่นออกมาโอบรัดเขาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ดึงเขาให้จมลึกลงในห้วงมืด และในจังหวะที่เขาคิดว่าทุกอย่างกำลังจะจบ เขากลับเห็นภาพหนึ่งแทรกเข้ามาในหัว ภาพของตัวเองในปัจจุบัน นั่งอยู่กลางตลาดเก่า ในสภาพเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งมือสั่นเทา ยื่นถ้วยเก่าๆขอเศษเงินจากผู้คน เสียงหัวเราะนับร้อยดังสะท้อนรอบตัว เย็นเยือกและก้องไม่หยุด มหาเศรษฐีเบิกตากว้าง เพราะสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ภาพลวงตา แต่มันคือ ความจริงที่กำลังกลืนกินเขาทีละน้อย เสียงหัวเราะยังคงก้องสะท้อนในอากาศ เหมือนระฆังผุพังที่ตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันดังลึกลงไปถึงกระดูก จนมหาเศรษฐีไม่อาจแยกออกได้ว่าเสียงนั้นมาจากภายนอก หรือจากในหัวของเขาเอง เขากวาดตามองรอบตัว ตลาดที่เคยคึกคักกลับกลายเป็นตลาดร้าง ร้านค้าเก่าๆถูกทิ้งร้าง ผ้าใบที่ขาดรุ่งริ่งปลิวไหวในลม กลิ่นเน่าของอาหารที่ถูกทิ้งไว้เกินเวลาอบอวลจนแทบหายใจไม่ออก ดวงตาของเขาสะดุดเข้ากับเงาดำที่นั่งก้มหน้าเรียงรายอยู่ริมถนน เมื่อเขาจ้องมองชัดขึ้น เงาเหล่านั้นกลับค่อยๆเงยหน้าขึ้น เผยให้เห็นใบหน้าคนตายซีดเผือด ตาเบิกโพลง ปากฉีกยาวจนถึงหู ทุกใบหน้ามีร่องรอยที่เขาเคยรู้จัก นั่นคือคนงานเก่าที่เคยขับไล่ คนยากจนที่เคยเมินเฉย หญิงชราที่เคยยืนร้องขอความช่วยเหลือแต่เขาหันหลังให้ ทั้งหมดกลับมายืนรายล้อม แววตาแข็งกร้าวและเย็นชา หัวใจเขาเต้นรัวจนแทบขาด เขาพยายามจะลุกขึ้นวิ่งหนี แต่ร่างกายกลับหนักเหมือนถูกถ่วงด้วยหินนับร้อย ทุกย่างก้าวเหมือนก้าวลงไปในโคลนเหนียว ยิ่งดิ้นยิ่งจม ทันใดนั้นเอง แม่ยายเก่าก้าวออกมาจากกลุ่มเงา เธอถือโคมไฟเก่าๆแสงสลัวไหวระริก สะท้อนให้เห็นร่องรอยแผลบนใบหน้า เธอยกโคมไฟขึ้นสูง และในแสงนั้นมหาเศรษฐีก็เห็นบางสิ่ง ตรงกลางตลาด มีหลุมลึกขนาดใหญ่ มืดมิดจนมองไม่เห็นก้นหลุม เสียงกรีดร้องและเสียงหัวเราะทั้งหมดดังออกมาจากในนั้น เหมือนโลกทั้งใบกำลังกลืนกินตัวเอง แม่ยายเก่ามองเขาแล้วเอ่ยเสียงช้าและชัด นี่คือที่ที่แกสมควรอยู่ ไม่ใช่ในคฤหาสน์ไม่ใช่ในความมั่งคั่ง แต่ในความมืดที่แกสร้างด้วยมือของตัวเอง ร่างเงามากมายนับไม่ถ้วนเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ มือซีดขาวเอื้อมมาหาเขาจากทุกทิศทาง เขาถอยหลังจนขอบเท้าแตะขอบหลุม ความเวิ้งว้างเบื้องล่างดึงดูดอย่างรุนแรง หัวใจเขาสั่นสะท้านเหมือนจะระเบิดออกจากอก เขาหันไปมองหน้าแม่ยายเก่าอีกครั้ง หวังว่าจะมีเมตตาเหลืออยู่สักเสี้ยว แต่เธอกลับยิ้มเย็น ยกมือผลักเพียงเบาๆ ร่างของมหาเศรษฐีเอนไปข้างหลัง และทุกสิ่งรอบตัวพลันหายไปในความมืด เสียงเดียวที่ยังคงก้องสะท้อนคือเสียงหัวเราะเย็นเยือก ดังก้องตามลงมาจนถึงก้นหลุมที่ไร้จุดสิ้นสุด ร่างของมหาเศรษฐีดิ่งลงสู่ความมืด เหมือนเวลาหยุดนิ่ง ลมหายใจขาดห้วง เสียงหัวเราะและเสียงกรีดร้องค่อยๆจางหายไป ในความเงียบงัน เขาเห็นแสงริบหรี่เล็กๆปรากฏขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่แสงหลอกหลอน แต่เป็นแสงอบอุ่นเหมือนเปลวเทียนในคืนหนาว ภาพใบหน้าของภรรยาเก่าและลูกสาวปรากฏขึ้นในแสงนั้น ดวงตาเต็มไปด้วยความเสียใจและความเวทนา ไม่ใช่ความอาฆาต แต่เป็นความอภัยที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้รับ น้ำตาไหลรินจากดวงตาของเขา หัวใจที่หนักอึ้งเหมือนถูกปลดปล่อย เขายกมือขึ้นราวกับจะสัมผัสแสงนั้น ก่อนที่ทุกสิ่งจะค่อยๆเลือนหายไป เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขากลับนั่งอยู่กลางตลาด ผู้คนเดินผ่านไปมาเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น แม่ยายเก่าไม่อยู่แล้ว เสียงกรีดร้องก็ไม่มีอีก เขามองมือสั่นเทาของตัวเอง ในใจยังสั่นสะท้านกับสิ่งที่เห็น ราวกับโลกได้มอบโอกาสครั้งใหม่ให้เขา เพื่อใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีค่า และเผชิญหน้ากับอดีตที่เขาเคยทอดทิ้งไว้ ลมเย็นพัดผ่าน เสียงตลาดกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่ในใจของมหาเศรษฐี ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว